สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูตาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 21 แล้วนะคะเด็กๆ เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ชื่นชมอาชีพ ซึ่งสัปดาห์นี้ครูตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ชื่ออาชีพต่างๆ หน้าที่และการแต่งกาย สถานที่ปฏิบัติงาน และอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วครูตาว่าเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆมาดูกันนะคะว่าอาชีพต่างๆนั้นมีอาชีพอะไรบ้าง คุณตำรวจ คุณทหาร คุณครู นางพยาบาล คุณหมอ ชาวนา พ่อครัว วิศวกรค่ะ หน้าที่และการแต่งกาย ตำรวจมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนและจับโจรผู้ร้ายค่ะ ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศของเราจากศัตรูและดูแลความสงบของบ้านเมืองค่ะ คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือให้ความรู้อบรมให้เด็กๆเป็นคนดีนั่นเองค่ะ คุณพยาบาลมีหน้าที่ดูแลรักษาคนป่วยและคนไข้ค่ะ คุณหมอมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยค่ะ ชาวนามีหน้าที่ปลูกข้าวทำนา ถ้าไม่มีชาวนาเราจะไม่มีข้าวไว้รับประทานนะคะเด็กๆ พ่อครัวมีหน้าที่ทำอาหารอร่อยๆไว้ให้เรารับประทานนะคะ ต่อมาค่ะ วิศวกรมีหน้าที่ออกแบบตึกและอาคารต่างๆค่ะ ต่อมาค่ะ สถานที่ปฏิบัติงาน ท้องนาเป็นสถานที่ทำนาของชาวนานะคะเด็กๆ โรงพยาบาลเป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอและคุณพยาบาลนะคะ ร้านอาหารเป็นสถานที่ทำงานของพ่อครัวนะคะ ต่อมาค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ทำงานของคุณครูเอาไว้สอนหนังสือให้เด็กๆไงคะ สถานีตำรวจเป็นสถานที่ทำงานของคุณตำรวจค่ะ สถานที่ก่อสร้างเป็นสถานที่ทำงานของวิศวกรค่ะ ชายแดนเป็นสถานที่ทำงานของพี่ทหาร ปกป้องป้องกันประเทศจากศัตรูนะคะ ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะคะ ตำรวจจะมีปืน กุญแจมือ นกหวีดค่ะ คุณพี่ทหารนะคะ จะมีปืนค่ะ คุณพยาบาลจะมีเข็มฉีดยาและยาค่ะ คุณหมอจะมีอุปกรณ์เพื่อตรวจรักษาคนไข้เช่น หูฟัง เข็มฉีดยา และยารักษาโรค ชาวนาจะมีเคียวไว้สำหรับเกี่ยวข้าวค่ะ พ่อครัวจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทำอาหารเช่น ตะหลิว หม้อ กระทะค่ะ วิศวกรจะมีกระดาษที่ใช้ในการออกแบบ มีหมวกวิศวกรเพื่อป้องกันอันตรายค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้รู้จักอาชีพต่างๆไปแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานที่ครูตาให้ไปด้วยนะคะ แล้วเจอกับครูตาใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ